ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เช้าๆก็พาเพื่อนๆมาชมต้นทุเรียนมูซันคิงต้นนี้ อายุของมันหลังการแกะแผลแล้วก็ ตัดยอดต้นทุเรียนพื้นบ้าน ก็เข้าสู่ หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนครับ ครับเพื่อนๆครับ ผมเสียบและแกะแผลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นกิ่งพันธุ์มูซันคิงเนาะ แล้วก็ก้านยาว ก้านยาวจะเป็นกิ่งล่างครับ ซึ่งเป็นต้นทุเรียนแฟนซีที่ผมทำสองสายพันธุ์ในต้นเดียวกัน ต้นทุเรียนพันธุ์ก้านยาวกิ่งนี้ มันน่าจะไปต่อไม่ได้ครับ เนื่องจากมันพยายามหาแสง แล้วก็พยายามออกข้างครับ ส่วนกิ่งข้างล่างนี้มันติดพื้น เมื่อวานผมตัดหญ้าไป มันก็โดน ผมคาดว่าน่าจะเอาออกครับ มาดูขามันที่ผมเสริมขาให้มันนะฮะ มีสี่ขา เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนู้นดีกว่าครับ ครับ ทางนี้ชัดหน่อยนะฮะ ตรงนี้คือร่องรอยของการเสียบข้างกิ่งพันธุ์ก้านยาว แล้วก็ขาที่ผมเสริมไว้สี่ขา รวมทั้งต้นหลักมันก็ห้าขานะ ตอนนี้รากพรมันก็เดิน เห็นได้ชัดเลยครับ เพราะว่าผมโรยปุ๋ยไปกิ่ง เป็นปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยอันเม็ดคิงโชบุเนาะ ก็ยังอยู่ครับ ผมโรยไปเดือนละครั้งครับ ครับ เพื่อนๆ กิ่งต้นนี้ผมยังไม่ได้มีการแต่งแต่อย่างใดครับ เนื่องจากมันอยู่ตรงริม ริมสวน ซึ่งผมมีพื้นที่อยู่นิดหน่อยครับ ตรงนี้ มันเป็นพื้นที่ที่งอกมาจากการพัดพาของ น้ำในลำคลองเนาะ มันก็ตรงนี้มันก็จะโล่งนิดหนึ่ง ผมก็ตอนแรกก็ลงกล้วยครับ กล้วยไว้ สี่ห้ากอ ตอนนี้ พอมันโตแล้วกล้วยมันก็เริ่มมาออก เริ่มเอากล้วยออกครับ ต้นทุเรียนมูซันคิงต้นนี้ก็เริ่มโต ผมก็ลง เนี่ยครับ กระท่อมริมคลอง กระท่อมริมคลอง สวยงามมากครับ ใบมัน แตกทรงพุ่มได้สวยงามมาก เอามาลงไว้แถวนี้สามต้นครับ นู่นอีกหนึ่งต้น แล้วก็ข้างบนนู้นอีกหนึ่งต้นครับ กิ่งยอดมันอาจจะไม่ค่อยไป ไปเร็วเท่าไหร่ เนื่องจากมันมีการแข่งกันเป็นกิ่งประธาน เดี๋ยวผมจะตัดแต่งอีกทีนึงครับ เนื่องจากมัน มันพยายามชูแข่งกันเป็นยอดประธานครับ มันทำให้ยอด ยอดกระโดงที่มันพุ่งไป ไปไม่สุดครับ มูซันคิงนี้มันก็แตกยอดไปเรื่อยนะฮะ หลังจากใบแก่แล้วมันก็ ออกยอดใหม่เลยครับ หนึ่งปีหนึ่งเดือนลำต้นก็ประมาณนี้แล้ว กำรอบพอดีครับ ถือว่าต้นนี้ ใบเร็วใช้ได้ ซึ่งโซนแถวนี้มันเป็นดินที่นุ่มครับ เป็นดินริมคลอง ผมก็เลยต้องเอา เม็ดทุเรียนพื้นบ้านมาลงไว้เพื่อเสริมขาให้มัน โอกาสที่มันจะโดนลมพัด แล้วก็โค่นล้มได้ง่ายครับ ปลูกแค่ต้นเดียวครับแถวนี้ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ขอบคุณครับ